ไม่ว่าจะยุบสภา ไม่ว่าจะเป็นการลาออกไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิรโทษกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอาโลกมาล้อมประเทศหรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือออกกฎหมาย นะครับเพื่อที่จะ ห้ามทหารยึดอำนาจ ทั้งหกประการเนี่ยทำไปเถอะ ยังไงก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะประเทศไทย ที่มีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองตลอดเวลา สวัสดีครับพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มนะครับของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ เรื่องของม็อบที่ปรากฏว่าจุดติดในขณะที่รัฐบาลเองก็ระส่ำระสาย
ท่านนายกคะเห็นเลขาครมพบโผมีปัญหาเหรอคะ
ทูลเกล้าหรือยังคะท่านนายกจะได้จบกันสักทีจะได้ไม่วิ่งกันอีก
นายกพรรคร่วมไม่มีปัญหาใช่ไหมครับไม่มีใครถอนตัวใช่ไหมครับ
รักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง ใจ ในโชคชะตา เอาอีกเอาอีก สามัคคี เป็นพลัง
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทางด้านซ้ายมือนู่นลึกลงไปสดใจตรงนู้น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 และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้และตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น บนนู้นน่ะ ตรงป้ายน่ะพี่ ขวาสุดตรงนั้นเลยพี่โบกมือกันหน่อย ตรงป้ายไมโลโบกมือกันหน่อย เราไล่มาเลยพี่ไล่มาเลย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 ของมาเลยของมาเลยของ บี ที เอส มาเลยพี่ สามสองหนึ่งองเอง องเอง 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 และรวมกันใหม่ องอิงออกไป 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 เอาละ องอิงบอกว่าเรื่องอะไรฉันจะออก ฉันตัดเสื้อมาตั้งเยอะ ฉันซื้อรองเท้ามาตั้งมาก ไหนจะกระเป๋าอีกอะต้มหูสร้อยคอแก้วแหวนประวัติกำไลฉันมีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมากมายพอที่จะซื้อประเทศไทยได้ตั้งสามรอบฉันจะออกไปทำไมอะฉันตัดชุดไทยที่เบี้ยวไปเบี้ยวมาอยู่ตั้งหลายสิบชุดฉันต้องโชว์ ทำไมทำไมฉันต้องตัดชุดไทยเหมือนพวกคุณคะชุดไทยฉันจะต้องไม่เหมือนใครเพราะฉันชื่ออุ๊งอิ๊งลูกสาวทักษิณคนขายชาติ ทำไมฉันต้องแต่งตัวให้เหมือนพวกคุณคะก็เนื่องฉันชื่ออุ๊งอิ๊งหลานสาวยิ่งลักษณ์คนขายข้าว ทำไมฉันต้องแต่งตัวเหมือนพวกคุณคะเมื่อฉันเมื่อพ่อฉันขายชาติ
พี่น้องครับ เราคุยถึงเรื่ององค์อิง เราคุยถึงตระกูลชิน สิ่งที่เราไม่คุยไม่ได้คือเรื่องของฮุนเซน และผมเชื่อว่า
เราเรียกร้อง ให้นายกรัฐมนตรีลาออก มันก็ไม่ลาออกไม่ยุบสภาไม่อะไรทั้งนั้น เรียกร้องพรรคร่วม ให้ถอนตัว มันก็ไปแบ่งตำแหน่งกัน เราบอกว่าพวกนี้พายเรือให้โจรนั่ง บัดนี้ได้พิสูจน์ชัดแล้วว่าโจรพายเรือให้โจรนั่งครับพี่น้องหลาย เพราะทางเขมรก็บอกว่า เขามีเรื่องหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมได้ติดตามเรื่องราวเหล่านี้พี่น้องที่รัก ผมรู้ว่ามีคนสำคัญบางคนในประเทศไทย เอ่ยชื่อพี่น้องก็รู้จัก แต่เขาไม่มีสถานะที่จะเปิดชื่อได้ ได้ฟังคลิปดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย เนื้อหาใจความนั้น ผมขอแนะนำในฐานะที่เคยรู้จักกันมา เก็บเสื้อผ้าแล้วหลบหนีไปเถิด เพราะถ้าคลิปนี้อยู่อย่าว่าแต่แผ่นดินแผ่นน้ำอากาศคุณไม่มีสิทธิ์อยู่อย่างแน่นอนพี่น้องหลาย คุณก็รู้ว่าคุณไปพูดอะไร เงียบไปครับเพราะว่าเนื้อหา คนไทย ฟังแล้วไม่มีวันจะรับได้ ผมเรียนกับพี่น้องว่า นับตั้งแต่วันที่หนึ่ง ที่ศาลรัฐธรรมนูญ วันที่สี่วันที่แปดสิบสามสิบห้าสิบแปดยี่สิบห้าสามสิบ ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่จะมีการไต่สวน กรณีชั้นสิบสี่ และให้ผู้สื่อข่าว เข้าไปฟังถ่ายทอด พี่น้องจะได้ฟังกันว่า ขบวนการ ที่กราบบังคมทูลเท็จถวายฎีกาอันเป็นเท็จไม่เป็นไปตามพระบรมราชโองการนั้นเป็นคนที่เอาไว้ไม่ได้จริงๆครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย และ ศาลอาญาคดีหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดนั้น ตลอดทั้งเดือนเฉกเช่นเดียวกัน ผมเรียนกับพี่น้องว่า ถ้าแพทองธารถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ ภูมิธรรมเวชยชัย ก็จะทำหน้าที่ รักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รังเกียจบิ๊กอ้วนขนาดนี้เลย เขาเคยเข้าป่านะครับ ไม่แน่ใจไปจับมือกับกองทัพปลดแอกหรือจะไปหาหน่อไม้กันแน่ แต่บ้านเมืองเรา เอาคนแบบนี้มานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กำลังจะปรับคอรมอใหม่ ไปกระทรวงมหาดไทยเป็นรองนายกรัฐมนตรี แต่พี่น้องสบายใจได้ว่า หลังจากภูมิธรรม นั่งรักษาการอีกไม่กี่วัน เรื่องของภูมิธรรมก็จะถึงตัวก็จะพ้นไปในกรณีเรื่องสวนะครับภูมิธรรมก็จะไป และถ้าปปช ทำงานในเรื่องมาตรา สี่สิบสี่ คอรมอจะไปทั้งคณะสสสวไปทั้งกระดานพี่น้องทั้งหลาย เพราะเรื่องรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ในการตราพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี เขาห้ามไม่ไปยุ่งกับเงินต้น ดอกเบี้ย เงินที่กฎหมายกำหนด แต่ไอ้พวกนี้ยุ่งมาตั้งแต่คอรอ พี่น้องที่รักทั้งหลาย บ้านเมืองเรานั้น เราโชคดีที่ ถ้าตระกูลชินวัตร ไม่ทะเลาะกับตระกูลคุณเรายังโง่กันอีกมากแต่บัดนี้เราหูตาสว่างแล้วพี่น้องที่เราทั้งหลาย มีการพยายามจะปั่นกันว่าที่ทะเลาะ มาจากเรื่องบ่อนคาสิโน ผมเรียนกับพี่น้องว่า ตลอดระยะเวลาหลายปีสามสิบปีนี้ โดยส่วนใหญ่ คุณทักษิณต้องพึ่งทางสมเด็จฮุนเซน เมื่อมีแนวความคิดเรื่องจะทำบ่อนคาสิโน แน่นอนมันคนละตลาด แต่ว่า จากเดิมรับปากว่าไม่ทำนี่จริงตอนแรก ต่อมาไปทำแล้วก็ตกลงกันแบบ แหล่งพลังงานเลยนะครับ ห้าสิบห้าสิบ ท้ายที่สุด ก็หักหลังกันระหว่างทางจึงเป็นที่มาของคลิปหลุดนะครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า ผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามกันว่า เราจะเอาอย่างไรกันต่อ เพราะวันนี้นี่คนมาแค่สามพันเนี่ย ผมบอกสามพันก็พอแล้ว เพราะไอ้พวกที่เราจัดการไอ้พวกห้าร้อยเรามีตั้งสามพันนะพี่น้องหลาย มันบอกว่าจุดไม่ติด ผมบอกไม่ต้องจุดก็ติดพรึบกันไปหมดแล้วพี่น้องที่รัก แต่เพราะเราเป็นคนยึดมั่นในสัจจะ ตกลงกันว่ามาครั้งนี้ วันเดียว สามทุ่มก็บวกลบไม่เกินสามทุ่มครึ่ง เป็นการส่งสัญญาณเตือน เตือนอะไรพี่น้องทั้งหลาย เตือนทั้งรัฐบาล เตือนทั้งเรา ว่าไปหารองเท้าผ้าใบดีๆเตรียมเสื้อผ้าให้พร้อม เอาชนิดที่แห้งเร็ว แล้ว ปักหลักค้างคืนยาวนานจนกระทั่งรัฐบาลขายชาติก็เอาไป
ม็อบตอนนี้นำโดยจตุพรพรหมพันธ์คุณสนธิลิ้มทองคุณปานเทพนะฮะ ดรสมชายแสวงการและที่สำคัญก็มีนะครับพลเอกอัคนิตหมื่นสวัสดิ์นะเพื่อนสนิท รุ่นเดียวกันนะฮะ กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าร่วมม็อบด้วยที่เหลือก็นะฮะแกนนำคนมีชื่อเสียงบิ๊กเนมทั้งหลายคนดีทั้งหลาย เข้าร่วมม็อบในครั้งนี้ปรากฏว่านะครับมีคนเข้าร่วมหลายหมื่นคนเลยนะครับตำรวจประเมินว่ามีคนเข้าร่วมเพียง หนึ่งพัน กับ เก้า คนเท่านั้น <laughs> คุณสวนก็ดูเอาเองแล้วกันว่าจริงหรือเปล่า นะครับแต่ที่แน่ตอนนี้ม็อบจุดติด นะครับในขณะที่แพทองธารก็แซวครับบอกว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของม็อบที่จะแสดงความคิดเห็นได้แต่มาครั้งนี้ย้อนประวัติศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนช่วงของยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็แบบนี้เลยฮะก็ไม่เป็นไรแสดงความคิดเห็นสุดท้ายม็อบขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น และเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่านิรโทษกรรมซึ่งตอนนี้พรรคเพื่อไทยเอามาอีกรอบฮะ นิรโทษกรรมสุดซอย จังหวะเวลาสถานการณ์เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป๊ะ นะฮะใกล้จะยุบสภาผู้แทนราษฎรเข้ามาทุกที อุ๊งอิ๊งปรับคณะรัฐมนตรี นะครับแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยมาอยู่กระทรวงนะฮะที่เรียกว่า กระทรวงวัฒนธรรม นะฮะขณะเดียวกันนะฮะที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะฮะก็โผ ที่จะส่งต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยที่จะทูลเกล้า ก็ปรากฏว่ามีปัญหานะครับโผที่มีปัญหาเนี่ย เกิดขึ้นหลังจากพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค นะครับไม่สามารถที่จะยอมรับได้ที่เสี่ยเฮง นะครับจะมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีอีกเพราะมติของพรรคไม่ได้ให้เสี่ยเฮง นะครับเป็นรัฐมนตรีเสี่ยเฮงก็ไม่ยอมนะบอกว่าจะเอาสิบแปดเสียงของเขาเป็นเสียงสวรรค์ ย้ายมาเป็นฝ่ายค้าน ได้นะครับย้ายมาเป็นฝ่ายค้านทำให้รัฐบาลจะไปต่อไม่ได้ทำให้รัฐบาลตอนนี้ระส่ำระสายม็อบก็มา โผก็ป่วน นะครับจะเดินอะไรก็งึกงักงึกงักนะครับไปต่อยากเลยทีเดียว ที่เตรียมการ นะครับเรื่องของเอ่อเรียกว่าแผนสำรองของทักษิณที่จะเอาชัยเกษมขึ้นมานะฮะชัยเกษมก็เด้งรับเลยโอ้โหจากป่วยเนี่ยหายป่วยละพอมีเป็นนายกรัฐมนตรี <laughs> อดีตอัยการสูงสุด นะครับและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลก็พร้อม จะเป็นนายกรัฐมนตรีเช่นกันถ้าเกิดมีการคัดสรร นายกรัฐมนตรีคนใหม่ถ้ามีการโหวตใหม่อนุทินก็อ่าถ้ามีการยุบสภาขึ้นมาหรือว่าถ้ามีการลาออกจะเอาเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คราวนี้อนุทินก็สู้นะอนุทินก็สู้แล้วก็พร้อมที่จะเข้ามานะเสร็จเท้าเสร็จแล้วก็มาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็อาจจะมีการยุบสภาแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่นะก็คนละหมัด คนละส่วนนะก็เตรียมพร้อมกันคนละหมัดอะว่าง่ายตอนนี้ปราบรัฐมนตรีก็ระส่ำระสาย ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะ ไม่ว่าจะยุบสภา ไม่ว่าจะเป็นการลาออกไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิรโทษกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอาโลกมาล้อมประเทศหรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือออกกฎหมาย นะครับเพื่อที่จะ ห้ามทหารยึดอำนาจ ทั้งหกประการเนี่ยทำไปเถอะ ยังไงก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะประเทศไทย ที่มีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองตลอดเวลา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ